ไหว้นบขึ้นวางเกิงกลางเก้ากระหม่อม มุงกาคอมเสจอมปฐมบรมสีขาบลงทีเจติยาบังสัมพุทธาพระเจติยมผู้นั่งพระกลางกังเกิงบ่เลิงอยู่กูวางสมยังโอรังคาธาตุโยพสุขโตผู้โยยิ่งประเสริฐสิ่งพยอยืนประกรณ์พะลืนท่วมการญาณสัมโพธิญาพระสมทีสกาพระสัพพยุตตยาถวยฟุ้งขาจังพร้อมใส่เพียงพร้อมมาห้อมใส่มโนไม่น้อมขาบยอ วายขอได้เพิงเข้าถึงพระนิรพานขอสัพพยานพระเป็นจังหวาทชัดทชัยยาไสซองให้มงสงสารบ่อนเคยทองแนวมองอย่าได้ผ่านสงสารอย่าได้เวียน